พูดถึงด้านสุขภาพนิดหนึ่งนะคนที่เป็นอาการ
ได้ได้ค่ะ
Office Syndrome อย่างเงี้ยค่ะ ที่ปวดคอบ่าไหล่อยู่เป็นประจำ จำเป็นต้องใช้หมอนที่มาจากหลอด เพราะหมอนตัวเนี้ยสามารถปรับรับสรีระร่างกายเราได้ ไม่ว่าเราจะปวดหรือเราจะรู้สึกเมื่อยตรงไหนเนี่ย ไอ้ตัวหลอดเราปรับไปรองรับได้ แล้วเขามีสปริงในตัวเอง เพราะนั้นเวลาสปริงในตัวเองมันเปรียบเสมือนการนวด นวดเส้น เส้นให้เราอย่างเงี้ยนะคะ มันจะผ่อนคลาย
ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ JS100 Next นะคะ วันนี้พวกเราจะพาทุกคนไปรู้จักกับแบรนด์เทลาค่ะ แบรนด์ของใช้จากชุมชนใกล้ทะเลโดยคนรักทะเลเพื่อความยั่งยืนของทะเลนะคะ วันนี้เราได้รับเกียรติค่ะ จากคุณภัทริยาแก้วประดับหรือว่าพี่ขวัญหล้านะคะ จากศูนย์การเรียนรู้การจัดการขยะชุมชนบ้านไผ่จังหวัดระยอง ไปพบกับเธอกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ JS100 Next นะคะ คุณขวัญหล้าจากเทลานั่นเอง บอกว่าเทลาเนี่ยคือมาจากคนที่รักทะเลใช่ไหมคะ
ค่ะ
วันนี้
ใช่ค่ะ
เห็นเสื้อพี่ขวัญแล้วเชื่อแล้วค่ะ สีสันแบบสดใสพร้อมไปทะเลมากๆ
<chuckles> <chuckles>
ได้เลยค่ะ คือก่อนที่เราจะไปคุยกันเรื่องแบรนด์เนาะ ฝนอยากทำความรู้จักพี่ขวัญนิดนึง คือเมื่อก่อนน่ะจริงๆพี่ขวัญเป็นเคยเป็นอดีตมัคคุเทศก์มาก่อนใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ เป็นมัคคุเทศก์
อ๋อ
ก็ เอ่อ มัคคุเทศก์ก็มี เป็นทั้งมัคคุเทศก์ที่ดูแลทั้งเที่ยว ท่องเที่ยวบนบกแล้วก็ทะเล
ค่ะ แล้ว แล้วทำไมถึงอยากรู้จุดเปลี่ยน ทำไมเราจากมัคคุเทศก์เนี่ยมาทำเป็นแบรนด์เทลาขึ้นมาได้ค่ะ พี่ขวัญเล่าให้ฟังตรงนี้นิดนึงค่ะ
ก็สืบเนื่องจากการที่เราเป็นมัคคุเทศก์เนาะ จริง ๆมัคคุเทศก์เนี่ยเขาก็จะ
ค่ะ
ส เหมือนสิ่งหนึ่งที่มัคคุเทศก์ต้องทำเป็นประจำ นั่นก็คือการสั่งสมเรื่องของการรักสิ่งแวดล้อม และยิ่งเราเป็นมัคคุเทศก์ที่ต้องพานักท่องเที่ยวไปดำน้ำดูปะการังเนี่ยค่ะ สิ่งหนึ่งที่เราต้องทำเป็นประจำ ก็คือการเก็บขยะในทะเล เพราะนั้นในแต่ละปีเราเก็บขยะเยอะมากเลย
อืม
มันหลายสิบตันมาก มันทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่า ทำไมปริมาณขยะในทะเลมันเยอะจัง มันก็เลยย้อนคิดกลับมาว่า เอ๊ะ ไอ้ขยะที่มันเยอะเนี่ย ส่วนหนึ่งมันต้องเกิดมาจากบนบกหรือในชุมชนอย่างแน่นอน พอเรากลับมาที่บ้านของเราอะค่ะ เราก็มาค้นพบว่า โอ๊ย ชุมชนเรานี่มีปริมาณขยะเยอะมากเลย สองข้างทางก็เต็มไปด้วยขยะ ก็เลยมีแรงบันดาลใจว่า ถ้าอย่างเงี้ยเราคงจะต้องมาจัดการขยะที่บ้านของเราก่อน ก่อนที่ขยะเนี่ยมันจะไหลลงไปในทะเลอะค่ะ
ค่ะ
ก็เลยเกิดแนวคิดว่า เราต้องชักชวนคนในหมู่บ้าน คนในชุมชนของเราทำเรื่องของขยะ จัดการขยะค่ะ
แล้วเราเริ่มจากอะไรก่อนน่ะค่ะ ที่ว่าชักชวนคนมาจัดการขยะเนี่ย พี่ขวัญตั้งเป็นอะไรขึ้นมาอะคะตอนนั้น
เริ่มจากการคัดแยกขยะก่อน สี่ ประเภท สี่ประเภทก็คือมีขยะทั่วไป
ค่ะ
มีขยะรีไซเคิล ขยะอินทรีย์ แล้วก็ขยะอันตราย อย่างเงี้ยค่ะ เราก็ชักชวนให้คนในหมู่บ้านเราเนี่ยร่วมกันก็ประมาณ สิบ คน คัดแยกในบ้านของตัวเอง พอคัดแยกออกมาแล้วเนี่ยค่ะ เราก็ มันก็จะมีขยะหลายประเภทมาก ทีนี้ขยะประเภทไหนที่ขายได้ เราก็จะให้เขาขายไป นี้มันก็จะมีขยะไอ้ที่ขายไม่ได้ ไอ้ขยะขายไม่ได้เนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นปัญหาว่า เอ๊ะ แล้วจะเอาไปไหน เราก็เลยคิดกันว่า ถ้าอย่างเงี้ยเราก็คงจะต้องมีศูนย์เป็นของตัวเอง คือเป็นศูนย์รับฝากขยะ บวกกับตอนนั้นน่ะค่ะ
อืม
เราก็ได้ศึกษาแล้วว่าคนในชุมชนของเราอะมีรายได้น้อย ทีนี้พอรายได้น้อยเนี่ย เงินมันจะต้องเอาเงินอนาคตมาใช้ เราก็หาวิธีการว่า
ค่ะ
แล้วจะทำไงให้นะ ให้คนในชุมชนของเราเนี่ยมีรายได้ มีเงินพอกินพอใช้ เพราะนั้นเราก็จะเหมือนส่งเสริมเขาในรูปแบบของการเอาขยะมาออม ก็เลยเกิดเป็นกลุ่มวิสาหกิจธนาคารขยะออมทรัพย์บ้านไผ่ขึ้นมาค่ะ
ค่ะ อา คือเป็นลักษณะเหมือนเอาคอนเซปต์ของธนาคารมาประมาณนั้นเนาะ
ใช่
คือออม
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้ว แล้วพี่ขวัญ คือฝนอยากรู้ว่าไอ้ที่บอกว่าขยะบางประเภทเนี่ย มัน มันไม่ได้จริง ๆ อะ คือเป็นขยะประเภทไหนอะคะ?
เป็นประเภทแบบขยะทั่วไป ที่จะต้องเอาไปสู่ขบวนการกำจัดด้วยวิธีการเผาอะ
ค่ะ
อันเนี้ยคือขยะที่มันใช้ไม่ได้
อ๋อค่ะ
มันไม่สามารถเอาไปรีไซเคิลได้ไง ไถ ถ้ายังเป็นขวดน้ำ อย่างเงี้ย เราก็ยังเอาไปรีไซเคิลได้ ใช่ไหม ทองแดง ทองเหลือง
ค่ะใช่
อลูมิเนียม อย่างเงี้ย ก็เอาไปรีไซเคิลได้ แต่ถ้าขยะทั่วไป อย่างเช่น ซองขนม ซองลูกอม อย่างเงี้ย หรือถุงน้ำยา อะไรอย่างเงี้ย พวกเนี้ยมัน มันไปรีไซเคิลไม่ได้ มันก็เลยเป็นปัญหาของชุมชน
อืมค่ะ ค่ะ
ทีนี้
ค่ะ
สาเหตุที่มาเป็นของ มาเป็นแบรนด์เทลาเนี่ย มันก็สืบเนื่องมาจากปี หกสอง ที่เราทราบว่าน้องเต่าโดนหลอดเสียบจมูก แล้วก็มีอาการบาดเจ็บ บางตัวก็เสียชีวิต อันเนี้ยค่ะ
อืม
มันก็เลยมาสะกิดใจพี่ขวัญว่า ในฐานะที่เราเป็นมัคคุเทศก์มาก่อน เราเคยพานักท่องเที่ยวไปดำน้ำดูปะการัง
ค่ะ
เราเคยเห็นสัตว์พวกเนี้ยอยู่ในท้องทะเล เป็นสิ่งที่สวยงามมาก แต่เขาต้องมารับบาดเจ็บเพียงแค่เพราะหลอดชิ้นเล็ก ๆ ที่มนุษย์สร้างขึ้น อย่างเงี้ย เราในฐานะเป็นนักสิ่งแวดล้อมอะ เราควรที่จะดูแลน้องเต่าไหม ก็เลยเป็นแรงบันดาลใจทำให้พี่ขวัญคิดว่า
อืม
งั้นเราควรจัดการหลอดตั้งแต่ต้นทาง ก็คือไม่ให้ไหลลงไปในทะเล ด้วยวิธีการเปิดรับบริจาคหลอดในชุมชนก่อน แล้วก็เปิดรับบริจาคทั่วประเทศ
ค่ะ
จนกระทั่งปริมาณหลอดที่เข้ามาหาเราอะมันมากมายมหาศาล เราก็เลยเอามาแปรรูป
ค่ะ อืม
เราดูความสำคัญของมันน่ะค่ะว่า ดูคุณสมบัติของหลอดว่า หลอดเนี่ยมีคุณสมบัติในการที่จะเอาไปทำอะไรได้บ้าง ก็สรุปกันก็มาตัดเป็นชิ้นเล็ก
ค่ะ
ๆ แทนใยสังเคราะห์ใส่เข้าไปในหมอน อันนี้ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของแบรนด์เทลาเลย
อา คือผลิตภัณฑ์แรกอะมาจาก เริ่มจากหมอนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อา แต่ฝนรู้สึกได้ว่า คือเหมือนตัวแบรนด์อะจะมาทีหลังอุดมการณ์ หรือว่าความแบบเชื่อมั่นภารกิจเนาะ เหมือนพี่ขวัญกับทางชุมชนอะอยากจะขจัดปัญหาเรื่องของหลอดก่อน
ใช่
ก็เลยเหมือนรับ
ใช่ค่ะ
รับบริจาคมาเรื่อย ๆ จนมันเริ่มเยอะแล้ว แล้วเอาไปทำอะไรให้ต่อยอดได้
ใช่ค่ะ
ก็เลยเกิดเป็นแบรนด์เทลา
ใช่ค่ะ
อา แล้วชื่อแบรนด์เทลา อันนี้มี gimmick ด้วยใช่ไหมคะพี่ขวัญ?
มีค่ะ แบรนด์เทลาเนี่ยก็เป็น เอ่อ แรงบันดาลใจมาจาก เอ่อ ทะเลเนาะ เราอะตอนแรกเราก็คิดกันว่าเรามี
อืม ของทำ ค่ะ
มีเรื่อง Story เรื่องของน้องเต่า เรามีจุดประสงค์ในเรื่องของการดูแลสัตว์ที่อยู่ในทะเล ทีนี้เราอะจะตั้งชื่อแบรนด์ให้ ให้มันชื่อเหมือนทะเล ชื่อแบบทะเลเลย อย่างเงี้ย มันก็เลยดูแบบธรรมดาไป
ค่ะ
เราก็เลยว่า ถ้าเราตั้งชื่อทะเลมันจะต้องไม่มีใครถามเราแน่ว่าที่มาที่ไปมันเป็นยังไง
<chuckles>
<chuckles> เราก็เลยเอาคำผวนของทะเลมา
ค่ะ
มาเป็นเทลา เทลาทาเล อย่างเงี้ยค่ะ ให้มันเป็นคำผวนเสีย แล้วก็มันจะได้มีคำถามต่อว่า ทำไมจึงชื่อเทลา อะไรอย่างเงี้ย เราจะได้เล่า Story ได้
อืม
แต่ถ้าชื่อทะเลอะ
อา
คนก็รู้จักอยู่แล้วคือทะเล ก็จะไม่มีคำถามนะคะทีนี้
ใช่ เห็นปุ๊บรู้เลยค่ะ
ใช่ ทีนี้ทะเล ล กับเทลาเนี่ยค่ะ คำว่าเทลาเนี่ย เราไม่ใช้ลอลิงเนาะ เราจะใช้รอจุฬา
ค่ะใช่
การที่เราใช้รอจุฬา
เพราะอะไรอะ?
เป็นการสื่อความหมายว่า รอจุฬาเนี่ยมันคือ หนึ่ง ในอักษรไทยที่ ส ที่มีความสวยงามมาก ๆ แล้วเขาก็เกิดมาพร้อมกับมนุษย์ เกิดมาพร้อมกับอักขระทั้งหมด แต่เขาถูกมองข้าม ไม่ถูกนำมาใช้ได้บ่อย เปรียบเสมือนสิ่งแวดืล้อม
อ ม
ที่เกิดมาพร้อมกับมนุษย์ สวยงาม คอยช่วยเหลือมนุษย์มาตลอด มีคุณค่าแต่คนไม่เห็นคุณค่าของมัน เราก็เลยเปรียบเทียบว่า รอจุฬาเปรียบเหมือนสิ่งแวดล้อมที่มีอยู่ข้างตัวเรา เพราะนั้นเราควรหันกลับไปมองสิ่งแวดล้อม และหันกลับไปมองอักษรไทยที่สวยงามอันเนี้ยเอากลับมาใช้ ก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้เราใช้ ลอจุฬา
อืม อยากมี sound effect ปรบมือมากพี่ขวัญ แต่ฝนว่าแบบเนี้ยดี
<chuckles> ขอบคุณ
เพราะว่าเหมือนกับว่าตั้งชื่อแล้วคนถามจริง
อือฮึ
ๆ ด้วย ประสบความสำเร็จตรงนี้ไปแล้วด้วยใช่ไหมคะมีคนถามจริง
ค่ะ ใช่ ถามค่ะถามทุกคน "ทำไมชื่อเทลาล่ะ?"
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
มาจากอะไรเนาะ
ก็เล่าให้ฟังลเล่าสามวันค่ะ
แล้ว story เราดีด้วย อันนี้เรารวบย่อให้อยู่ใน สาม นาทีได้เมื่อกี้
ค่ะ
เป็น story ที่ดีด้วย ได้ค่ะ งั้นมาคุยเรื่องแบรนด์เทฬากันหน่อยดีกว่า โอเค ตอนนี้เรารู้แล้วว่ามาจากหลอดที่เอามาตัดใช่ไหมคะ แล้วเอาเป็นเหมือน เอาไปใส่เป็นไส้ ไส้หมอน หมอนในลักษณะแบบไหนอะคะพี่ขวัญ
ค่ะ ก็ตัด ตัดเป็น ตัดเป็นท่อนเล็ก ๆ นะคะ ยาวประมาณ
ค่ะ
หนึ่ง เซน แต่ว่าหลอดเนี่ยเราต้องคัดคุณภาพของมันก่อน คือคำว่า คำ คำว่าคุณภาพก็คือคัดไซซ์ ไซซ์ของมันแต่ละไซซ์ เพราะ เพราะว่าหลอดเนี่ย เดี๋ยว มันมีการส่งมาเนี่ยหลากหลายไซซ์มาก ก็จะมีทั้งไซซ์ที่เป็นหลอดนม
ค่ะ
หลอดกาแฟ หลอดชาไข่มุก และยังมีเป็นกาแฟที่เป็นไซซ์เล็ก ๆ ๆ ๆ อีก มันย่อยออกไปเนาะ กี่มิล กี่มิล อย่างเงี้ย พี่ขวัญก็จะต้องเอามาคัดก่อน เอามาคัดแล้วก็เข้าสู่กระบวนการทำความสะอาด โดยการซักด้วยน้ำยาซักผ้า
ค่ะ
แล้วก็แช่ด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อประมาณ สี่สิบ นาที ในรอบแรกนะคะ รอบแรกที่รับบริจาคมา
ค่ะ
เสร็จแล้วก็เอาไปตากแดด แล้วก็ให้ เอ่อ บุคลากรหรือให้สมาชิกเราเอาไปตัด พอเขาตัดเสร็จอะค่ะ เขากลับมา กลับมาเราก็ก่อนที่จะบรรจุลงใส่หมอนนะคะ เราก็เข้าสู่กระบวนการซักอีกรอบ แช่น้ำยาอีกรอบ จึงจะบรรจุใส่ไปในหมอนได้ อันเนี้ยก็เริ่มจากการที่เราทำจากหมอนที่ให้กับผู้ป่วยติดเตียงก่อน ผู้ป่วยติดเตียงอะมีโอกาสได้ใช้หมอนตัวนี้
อืม
แล้วก็พี่ขวัญเองเป็นอสม แล้วก็ให้กับผู้ป่วยที่เราดูแลอยู่อะค่ะ
ค่ะ
ลองทดลองใช้ พอผู้ป่วยทดลองใช้แล้วเนี่ย เราก็ติดตามผลกับผู้ที่ดูแลผู้ป่วยประมาณ หก เดือน ดูว่าผู้ป่วยเนี่ยเขามี feedback ยังไง ปรากฏว่าผู้ป่วยที่ใช้หมอนหลอดเนี่ย หนึ่ง จะนอนหลับยาวนานยิ่งขึ้น สอง อารมณ์จะไม่หงุดหงิด ประการที่สามสำคัญที่สุดคือไม่เกิดแผลกดทับ มันเลยตอบโจทย์ได้ว่างั้นตัวหมอนเนี่ยก็ไม่
ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องใช้กับผู้ป่วยอย่างเดียวแล้ว มันก็จำเป็นใช้กับบุคคลธรรมดาได้ด้วย เพราะว่าตัวหมอนเนี่ยไม่สะสมเชื้อ
อืม
ไม่สะสมไรฝุ่น ไม่สะสมน้ำ สามารถซักทำความสะอาดได้ ก็เลยเหมาะกับทุกๆคนที่สมควรที่จะใช้หมอนหลอด
ค่ะ คือเหมือนกับว่าหมอนเนี่ยมันเริ่มมาจากทดลองให้ผู้ป่วยติดเตียงก่อน แล้วใช้แล้วดีด้วย
ค่ะ
ดังนั้นคนทั่วไปยังไงก็ต้องใช้
ใช่ค่ะ
แล้วก็ work ได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อืม ค่ะ แปลว่าประเด็นเรื่องของจะสะอาดไหม หรือว่าใช้ไปนาน ๆ ได้หรือเปล่า อันนี้ก็คือพี่ขวัญตอบแล้วเนาะว่าเราก็มีกระบวนการทำความสะอาดค่อนข้างเยอะเลย
มีกระบวนการ แล้วเราก็ผ่านมาตรฐาน มีใบรับรอง ผ่านมาตรฐาน
ค่ะ
มผช. คือมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน มาตรฐานนี้จะเซ็นโดยผู้ว่าราชการจังหวัด แต่ก่อนที่ผู้ว่าราชการจังหวัดจะเซ็นเนี่ยค่ะ ตัวหมอนนี้จะถูกตรวจสอบคุณภาพกับอุตสาหกรรมจังหวัด แล้วก็หน่วยงานต่างๆ จนมีใบประกาศออกมาว่าหมอนของเราปลอดภัย แล้วก็เหมาะที่จะใช้งานได้ในชีวิตจริง
ค่ะ หนึ่ง ใบ หนึ่ง ใบจะขนาดประมาณเท่าไหนอะคะพี่ขวัญ
มันก็จะมีหลายไซซ์ ของเราเนี่ยมี
ค่ะ
มีหมอนหลายประเภทมาก มีทั้งหมอนหนุน หมอนหนุนก็จะมีเป็นไซซ์ S ไซซ์ M ไซซ์ L แล้วก็จะมีหมอนที่เป็น เอ่อ เหมือนลักษณะเป็นบำบัด แก้ปวด ปวดคอ ปวดไหล่ ปวดเอว อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเรียกเป็นว่าหมอนน้องเต่ามะเฟือง หมอนน้องเต่าหัวค้อน
อา
จ้ะ แล้วก็จะมีเบาะ เบาะรองนั่งนี่ก็จะเป็นการ เอ่อ รองรับสรีระร่างกายของคนที่มีน้ำหนักมาก หรือคนที่นั่งกับพื้น นั่งกับเก้าอี้นาน ๆ นั่งทำงานนาน ๆ เนี่ยค่ะ เพื่อรองรับไม่ให้กระดูกทับเส้นประสาท อันนี้ก็เป็นเบาะน้องเต่าตะหนุก ซึ่งก็จะมีหลายไซซ์อีกเหมือนกัน ก็ไซซ์ S ไซซ์ M ไซซ์
ค่ะ
L อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์แบบนี้ แล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มมีหมอนโดนัต ซึ่งเป็นหมอนที่สำหรับเหมาะกับการที่คนชอบนอนคว่ำ แต่เวลานอนคว่ำไม่อยาก
มันมีรูตรงกลาง
อา ใช่ ก็จะแบบว่านอนไปก็หายใจได้ หรือคนที่ชอบนอนตะแคงแต่เจ็บหู ก็สามารถใช้เป็นหมอนโดนัตรองคอได้
ค่ะ
หรือรองหูได้ อย่างเงี้ย
อ
หรือคนที่นอนหืงาย
ม
แต่ว่าศีรษะเขาจะเหมือนแบบศีรษะ เอ่อ เป็นทุย ๆ เวลานอนหงายแล้วจะลำบากก็ใช้หมอนโดนัต อย่างเงี้ยค่ะ เพราะนั้นตอนนี้ก็จะมีผลิตภัณฑ์ แล้วก็จะมีที่นอน ที่นอนที่มาจากหลอดเหมือนกัน
ค่ะ
ก็เหมาะสำหรับขนาด สาม ฟุตนะคะ ตอนนี้ที่เราทำ ก็เหมาะสำหรับผู้ป่วยก็ได้ หรืออย่างเราปกติก็ได้ ผู้เฒ่าคนชราก็นอนได้ แล้วก็เป็นที่นั่ง ที่นั่งสำหรับ เอ่อ นั่งรีแลกซ์ นั่งดื่มกาแฟ อย่างเงี้ยค่ะ ก็มาจากผลิตภัณฑ์ที่มาจากหลอดหมดเลย
อืม เยอะมาก ลายสินค้าเยอะมากจริง
อือฮึ
ๆ แล้วก็มีหลายไซซ์ให้เลือกด้วย อยากรู้ในเรื่องของเนื้อสัมผัสนิดหนึ่งค่ะ
ใช่ค่ะ
ตอนเนี้ยฝนคิดว่าหลายคนน่าจะกำลังนึกภาพตามแล้วว่ามันเป็นยังไง แล้วไส้ข้างในมันเป็นหลอด เขาอยากรู้ว่าแล้วมันจะรู้สึกยังไงคะ อย่างเช่น เป็นหมอน อย่างเงี้ย นอนไปเราจะสัมผัสยังไงได้บ้างอะคะ
ค่ะ ความ ความรู้สึกของคนที่ ตอนครั้งแรกเลยก็จะมีลูกค้าหลายคนนะคะ เขาก็จะบอกว่า "นอนแล้วมันจะเป็นยังไง?" แต่พอสัมผัสเข้าจริง ๆ อะ ความที่เราพิสูจน์มาแล้วเรื่องของการตัดหลอด การเลือกไซซ์หลอดอะค่ะ แล้วตัดได้ขนาด หนึ่ง เซน เป็นขนาดที่พอดี พอเวลาที่สัมผัสไปแล้วจะไม่เจอมุมไหนที่เป็นมุมแหลม
ค่ะ
มุมคม มุม มุมที่ทำให้เกิดความเจ็บจะไม่มีเลย เพราะนั้นเวลานอนจะเนียนมาก แล้วก็จะนุ่มมาก เพียงแต่ว่ามันอาจจะมีการรู้สึกดังนิดหน่อย เหมือนแบบหลอดมันเคลื่อนตัว อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะได้ยินเสียงนิดหน่อย แต่ว่าคุณสมบัติของมันน่ะมีมากกว่าการที่เราจะรู้สึกดะ ด้านลบว่ามันมีเสียง เพราะนั้นไอ้ตัวหลอดเนี่ย
ค่ะ
เวลาที่เราจะใช้หมอนหนุนนอนน่ะค่ะ ก็จะสามารถปรับตัวหลอดได้ แล้วตัวหลอดเนี่ยเขามีช่องลม มีความกลม มีความลื่น เพราะนั้นเขาจะสามารถเหมือนกลิ้งไปกลิ้งมารองรับสรีระร่างกายของเรา อย่างเงี้ยค่ะ ได้
อืม ค่ะ เหมือนมันปรับได้ตามสรีระร่างกายแต่ละคน
ได้
ประมาณนี้ไหมคะ
ได้ ค่ะ
อา ก็คือในเรื่องของคุณสมบัติที่หมอน หนึ่ง ใบควรจะมีเนี่ย อันนี้ก็ทำได้เหมือนกันเลย เผลอ ๆ ก็คือ
ได้เหมือนกัน
ดีมากกว่าด้วยซ้ำในแง่ของด้านสุขภาพ
ใช่
ปรับตามสรีระ แล้วราคาล่ะคะ
คนที่เป็น จ้ะ
ค่ะ
อ่า เดี๋ยวพูดถึงด้านสุขภาพนิดหนึ่งนะ
ได้ได้ค่ะ
คนที่เป็นอาการ Office Syndrome อย่างเงี้ยค่ะ ที่ปวดคอ บ่า ไหล่ อยู่เป็นประจำ จำเป็นต้องใช้หมอนที่มาจากหลอด เพราะหมอนตัวเนี้ยสามารถปรับรับสรีระร่างกายเราได้ ไม่ว่าเราจะปวดหรือเราจะรู้สึกเมื่อยตรงไหนเนี่ย ไอ้ตัวหลอดเราปรับไปรองรับได้ แล้วเขามีสปริงในตัวเอง เพราะฉะนั้นเวลาสปริงในตัวเองมันเปรียบเสมือนการนวด นวดเส้น เส้นให้เรา อย่างเงี้ยนะคะ มันจะผ่อนคลาย
ค่ะ
หรือแม้แต่คนที่เป็นภูมิแพ้ที่ชอบไอจามในตอนเช้าเนี่ยค่ะ คนพวกเนี้ยส่วนใหญ่จะเรียนรู้ว่า เอ่อ ตัวหมอนที่เราหนุนนอนน่ะ มันจะเกิดจากไรฝุ่นถูกไหมคะ ที่สะสมอยู่ในเส้นใยสังเคราะห์ บวกกับเราไม่สามารถซักหมอนได้
อืม
มันเลยทำให้เราอะได้แค่เอาไปตากแดด แต่ทีนี้วิธีการตากแดดไม่ใช่ไม่ดีนะคะ ดีแต่ว่าไม่สามารถฆ่าเชื้อโรคได้ทั้งหมดเท่ากับการซัก มันเลยทำให้ตอนตื่นเช้ามาเนี่ย เราก็ยังคงไอจามอยู่เหมือนเดิม ทำยังไงมันก็ไม่หาย แต่ถ้าเราเปลี่ยนทัศนคติใหม่ เราลองเอาหลอดมาหนุนนอนเนี่ย ตัวหลอดไม่สะสมไรฝุ่น สามารถซักทำความสะอาดได้ทุกอาทิตย์ ตื่นเช้ามาไม่มีใครไอจามเลย เราทดลองจากกลุ่มของเราแล้วนะคะ
อื ม
ประมาณ เอ่อ ร้อยละ แปดสิบ ที่บอกเลยว่าไม่ไอจามในตอนเช้าเลย
ค่ะ คนที่เป็นภูมิแพ้แบบเนี้ยน่าจะชอบเนาะ เพราะเขาก็จะไวกับเรื่องฝุ่นมาก
ใช่
ๆ
ถูก หรือคนที่ชอบคันศีรษะ ผมร่วง
ค่ะ
อย่างเงี้ย หาสาเหตุไม่เจอน่ะ เกิดมาจากหมอนที่เราหนุนนอนนั่นแหละค่ะ เพราะเขาสะสมเชื้อแบคทีเรีย
อืม
ตอนที่เราหนุนนอนลงไปเนี่ย
ค่ะ
มันจะมีน้ำกับน้ำมันเนาะ ไหลหยดลงไปสะสมที่หมอน บวกกับเราซักหมอนไม่ได้ ตัวเชื้อแบคทีเรียเนี่ยยังคงสะสมอยู่ในหมอน ทีนี้พอเรานอนทับไปบ่อย ๆ ตัวน้ำจากศีรษะเราก็ยังคงไหลลงไป แบคทีเรียก็จะขยายพันธุ์ได้เร็ว แล้วก็มาฝังตัวอยู่ที่หนังศีรษะเรา ทำให้เราผมร่วง เพราะนั้นวิธีการแก้ไขคือ คือการเปลี่ยนหมอนทุก ๆ หก เดือน แต่ถามว่าพวกเราเคยสนใจจะเปลี่ยนหมอนไหม
ค่ะ
บางคนก็หลายปียังไม่เคยเปลี่ยนเลย ที่ถ้าเราต้องบอกว่าต้องเปลี่ยนทุก
<chuckles>
ๆ หก เดือนน่าจะยากอยู่ เพราะนั้นวิธีการคือต้องเลือกหมอนที่สามารถซักทำความสะอาดได้ ก็หมอนหลอดเนี่ยก็ตอบโจทย์ได้ค่ะ
อืม พี่ขวาน แล้วได้ข่าวว่าจริง ๆ แล้วแรกเริ่มเนี่ย พระเอกเราคือหมอนเนาะ แต่ว่าหลัง ๆ มาเนี้ยก็มีการทำเป็นผลิตภัณฑ์ พรอดักต์ อื่นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อยากจะพูดถึงตัวไหนเป็นพิเศษไหมคะ?
ตอนนี้ก็ทำเป็น ผ เอ่อ เรา พ เอาเลือกวัตถุดิบที่มีอยู่ในชุมชนเนาะ ก็จะไปเจอเรื่องของฝาขวดน้ำน่ะค่ะ
ค่ะ
ที่ตอนเนี้ยในชุมชนก็มีเยอะ แล้วก็เราไปในทะเลอะค่ะ เราไปทะเลทีไรเราชอบเจอฝาขวดน้ำเนี่ยมันฝังอยู่กับทรายอะเยอะมากเลย เราก็เลย
อืม
เอาตัวฝาขวดน้ำเนี่ยกลับมา แล้วก็มาแปรรูปหรือ Upcycling ขึ้นรูปมาเป็นไม้แขวนเสื้อ คือไม้แขวนเสื้อเนี่ยเป็นสิ่งที่ใช้ได้ในชีวิตประจำวัน แล้วราคามันไม่สูง
ค่ะ
ก็ เอ่อ เป็นการตอบโจทย์ด้วยว่าบางคนอยากรักสิ่งแวดล้อม อยากช่วยโลก แต่ไม่รู้จะทำยังไง ก็สามารถมาซื้อกับ
อืม
ซื้อไม้แขวนเสื้อเอากลับไปใช้ อย่างน้อยๆคุณก็ได้เคลมได้ว่า เนี่ยคุณใช้ไม้แขวนเสื้อหนึ่งอันเนี่ย คุณช่วยดูแลสิ่งแวดล้อมได้ แล้วคุณช่วยลดฝาพลาสติกอะไปได้ประมาณ หกสิบห้า
ค่ะ
ฝาต่อชิ้น
อืม แค่ หนึ่ง อันเนี่ย คือใช้ขวดฝาพลาสติกไป หกสิบห้า ชิ้นเลยใช่ไหมคะ
หกสิบห้า ชิ้นค่ะ
โอ้เยอะมาก เยอะมาก ได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าฝนอย่างอยู่กรุงเทพแล้วสนใจอันนี้คือสามารถซื้อได้ไหมคะ
ค่ะ
หรือว่าต้อง ต้องที่ระยองเท่านั้นเลย
ซื้อได้เลย สั่งได้เลย เรามีเฟซบุ๊กเนาะ เฟซบุ๊กก็สามารถเข้าไปได้เลยที่ศูนย์การเรียนรู้การจัดการขยะชุมชนบ้านไผ่
ค่ะ
หรืออีกเฟซบุ๊กหนึ่งก็เฟซบุ๊กเทลา ก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้เลย เพราะว่าปกติทุกวันนี้เราก็ส่งทั่วประเทศอยู่แล้ว
อืม
ทุกๆวัน
ค่ะ อา ทั่วไทยเลยได้หมด แล้วถ้าเกิดว่าในแง่ของคนอยากช่วยเหลือบ้างล่ะคะ ตอนนี้ถ้าเกิดว่ายัง ยังรับเปิดบริจาคอยู่ไหมคะ หลอดหรือว่าฝา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รับทุกวันเลยค่ะ รับไปจนกว่าพวกเราจะเลิกใช้ <chuckles>
<chuckles> รับจนกว่าจะหมดโลก หมดประเทศ
ใช่จนกว่าจะหมด แต่ก็คิดว่าน่าจะไม่หมดหรอก เพราะว่า เพราะว่าพวกเรายังมีความตระหนักน้อย
น่าจะอีกนาน
ยังคงใช้ชีวิตแบบสะดวกสบาย
อืม
ยังคงใช้ชีวิตแบบเหมือนเดิมๆ ก็คิดว่าทั้งหลอดทั้งฝาก็คงยังมีปริมาณเยอะอยู่
ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าจะฝากอะค่ะพี่ขวัญ อันนี้ฝากช่องทางไว้นิดหนึ่งได้ไหมคะ?
อา ฝากช่องทางของการติดต่อเนาะ ถ้าสมมุติว่าจะ จะ อ่า บริจาคหรือเก็บมาแล้วไม่รู้จะเอาไปไหน อะไรอย่างเงี้ย ก็ส่งต่อมาให้ชุมชนบ้านไผ่เอาไปบริหารจัดการนะคะ
ค่ะ
ก็ส่งมาได้ที่ อ่า ศูนย์การเรียนรู้การจัดการขยะชุมชนบ้านไผ่ สองทับหนึ่ง หมู่หนึ่ง ตำบลหนองตะพาน อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง รหัสไปรษณีย์ สองหนึ่งหนึ่งสองศูนย์ หรือโทรมาหาพี่ขวัญก็ได้ค่ะ
อืม
ศูนย์เก้าแปด แปดเจ็ดสี่ เก้าสามแปดแปด ค่ะ
ได้เลยค่ะ งั้นพี่ขวัญคำถามรองสุดท้ายแล้วกัน ตอนแรกเนี่ยฝนเข้าใจว่าที่พี่ขวัญเริ่มทำทุกอย่างหมดทั้งหมดเนี่ย จากที่เราเปลี่ยนจากที่เคยพาลูกทัวร์ไปเที่ยวเนาะ เป็นมัคคุเทศก์ แล้วเราอยากเข้ามาเป็นเรื่องของรักสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้น ทำเพื่ออยากจะเห็นขยะในทะเลหรือที่อื่น ๆ เนี่ยมันน้อยลง ทุกวันนี้พี่ขวัญว่าเราทำไปได้แค่ไหนแล้วคะ ในเป้าหมายของเราที่ตั้งไว้ตั้งแต่ตอนแรก
จริง ๆ เป้าหมายของพี่ขวัญน่ะมันยิ่งใหญ่กว่านี้เยอะแต่ว่าก็ถือว่ามาได้ครึ่งทาง
ค่ะ
ในความรู้สึกของพี่ขวัญนะได้แค่ครึ่งทาง
อืม
ถึงแม้ว่าหลาย ๆ คนจะบอกว่าพี่ขวัญสำเร็จแล้ว ทำตรงนี้สำเร็จแล้ว แต่พี่ขวัญว่ามัน ความสำเร็จอะ มันไม่ได้อยู่ที่การที่พี่ขวัญทำตรงนี้แล้วมันมีภาพลักษณ์ที่ดี แต่ความสำเร็จของพี่ขวัญนั่นคือคนทั้งประเทศ คนทั้งโลกต้องมีความตระหนักรู้ว่าคุณต้องรู้จักการจัดการขยะด้วยตัวเอง ไม่ใช่ผลักภาระตรงเนี้ยไปให้คนอื่น หรือไปให้ชุมชนไปให้หน่วยงานไหน เนี่ยแหละค่ะ นี่คือเป้าหมายของพี่ขวัญ แต่ว่าถ้าตอนนี้ก็คือน่าจะไปได้ประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือต้อง ต้องให้อีกฝั่งหนึ่งที่เป็นคนใช้เนาะ มันไปควบคู่กันก็น่าจะดีกว่าใช่ไหมคะ?
ใช่ ใช่ก็ต้องมีความตระหนักรู้ร่วมกันเนาะ ต้องรู้ว่าอย่างเนี้ย อย่างน้อย ๆ วันหนึ่งอะต้องมีสติคิดได้แล้วว่า วันเนี้ยฉันจะไม่สร้างขยะแล้วนะ หรือจากที่เราเคยรับถุงพลาสติกวันละ เจ็ดแปด ใบ วันนี้ก็ต้องคิดลดแล้วว่าเหลือ หนึ่ง ใบได้ไหม หรือไม่ใช้เลย ไปซื้อกาแฟใช้แก้วส่วนตัวได้ไหม
อืม
ไม่รับหลอดได้ไหม อย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งจริง
ค่ะ
ๆ มันก็ ส ทำได้อยู่แล้วแหละ เพียงแต่มันอยู่ที่ใจว่าทุกคนอยากจะมีใจในการที่จะดูแลโลกนี้หรือเปล่า
อืม เปิดใจหรือเปล่า
ใช่ จะเปิดใจไหม
ค่ะ อืม งั้นถ้าเกิดว่าพูดอะไรได้กับคนฟังของรายการเรา พี่ขวัญมีอะไรอยากจะฝากบอกถึงพวกเขาไหมคะ?
จริง ๆ อยากบอกทุกคนนะคะว่า สิ่งที่เราจะทำเนี่ยมันไม่ได้เสียเงินอะไรเลย แต่ว่ามันแค่เราใส่ใจกับมันนิดหนึ่ง แล้วก็เริ่มต้นที่ตัวเรา สู่การดูแลสิ่งแวดล้อม สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน เราทุกคนน่ะค่ะเกิดมาพร้อมกัน มีเวลาเท่ากัน แต่ว่าหลักการคิด หลักการคำนึง หรือความตระหนักอาจจะแตกต่างกัน แต่พี่ขวัญเชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศเป็นคนที่มีจิตสำนึก เพียงแต่ว่าเรายังไม่ลงมือทำ เพราะฉะนั้นวันนี้ชักชวนนะคะว่าเราลงมือทำตั้งแต่วันนี้เลยค่ะ ก่อนที่ลูกหลานจะไม่มีแผ่นดินอยู่ หรือก่อนที่พวกเราจะตาย ไป โดยที่เรา เรา จากที่เราไม่เคยเจออะไรเลย ไม่เคยเจอเหตุการณ์อะไรเลย
ค่ะ
เราก็มาเจอเหตุการณ์ที่เราไม่เคยคาดฝัน วันนี้เรามาร่วมกันซ่อมสร้างโลกใบนี้ให้กับลูกหลานของเรากันเถอะค่ะ
อืม ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะวันนี้พี่ขวัญ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณที่มานะคะ
จ้ะ จ้ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อืม
มาร่วมกันเป็นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพี่ขวัญหล้ากันได้นะคะทุกคน ส่วนในระหว่างนี้ใครที่อยากจะไปช่วยอุดหนุน หรือว่าอยากจะช่วยบริจาคขยะพลาสติกเนี่ย ก็สามารถติดต่อไปได้เลยค่ะ ที่ศูนย์การเรียนรู้การจัดการขยะชุมชนบ้านไผ่จังหวัดระยอง ฝากแบรนด์เทลาทะเลไว้ด้วยนะคะ วันนี้ฝนและรายการ JS100 Next ต้องลาทุกคนไปก่อน สวัสดีค่ะ